จากเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานพลาสติกที่ซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด จังหวัดสมุทรปราการ จนก่อให้เกิดแรงระเบิดและไฟที่ลุกโชนอย่างหนัก เรื่องนี้ดังไกลไปถึงต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวเยอรมนี อังกฤษ อเมริกา ตะวันออกกลาง และอีกหลากหลายประเทศทั่วโลกที่รายงานข่าวเรื่องนี้ บัวบูชาไปสังเกตเห็นภาษาข่าวบางคำที่ถูกใช้ซ้ำๆกัน จะมีคำไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ คำแรกเลยค่ะ คือคำว่าระเบิด ในภาษาข่าวเราจะเห็นอยู่สองคำที่ถูกใช้บ่อยๆ คำแรกเลยคือคำว่า explosion explosion ส่วนอีกคำหนึ่งคือคำว่า blast blast สองคำนี้แปลว่าระเบิดเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยค่ะ อย่างคำว่า explosion เนี่ยจะเน้นไปเป็นการระเบิดที่มีเปลวไฟ ส่วนคำว่า blast จะเน้นไปเสียงที่ดังสนั่นแรงสั่นสะเทือนมากๆแบบนี้นะคะ และความทางการของสองคำนี้ก็ต่างกันด้วย อย่างภาษาไทยเราเองเนี่ยก็จะมีคำว่าระเบิดกับบึ้มใช่ไหมคะ คำว่า explosion เนี่ยจะใช้ไปในทางระเบิดมากกว่า ส่วนถ้าเราจะใช้คำว่าบึ้มเนี่ยก็อาจจะใช้คำว่า blast ก็ได้นะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งที่เขียนคล้ายๆกับคำว่า blast แต่ว่าออกเสียงไม่เหมือนกัน แถมความหมายก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ นั่นก็คือคำว่า blazed blazed คำนี้แปลว่าเพลิงไหม้หรือว่าเปลวไฟนั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เปลวไฟลุกลามดับยากดับเย็น นั่นก็คือสารเคมีนั่นเองนะคะ พูดถึงคำว่าเคมีเนี่ยก็ดูเหมือนจะทับศัพท์กับภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่หากเราไปพูดกับฝรั่งว่าเคมีเคมี I see เคมี แบบนี้ฝรั่งงงนะคะ ให้เติมคำว่า cal ต่อท้ายไปสักหน่อยค่ะ ก็จะกลายเป็นคำว่า chemical chemical แบบนี้ฝรั่งเก็ตอย่างแน่นอนค่ะ แล้วสารเคมีเหล่านี้พอไปเจอกับไฟ มันก็ระเหยขึ้นไปกลายเป็นควันพิษนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าใช้คำว่า smoke เนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นควันแหละ แต่หากเราอยากให้มันดูเฉพาะเจาะจงจริงๆนะคะ ให้ใช้คำว่า fume fume และอย่างในกรณีนี้ควันพิษก็เติมคำว่า toxic ที่แปลว่าสารพิษเข้าไป ก็จะกลายเป็นคำว่า toxic fume toxic fume แปลว่าควันพิษนั่นเองค่ะ เจอทั้งแรงระเบิด เจอทั้งสารพิษแบบนี้ ก็ทำให้ประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นต้องอพยพหนีไปที่อื่นก่อนนะคะ ซึ่งหากใครที่ดูหนังฝรั่งบ่อยๆ เราก็จะคุ้นชินกับคำนี้ เวลาที่ตึกจะถล่มลงมาหรือว่ามีสัตว์ประหลาดบุกโลก เขาจะตะโกนคำว่า evacuate evacuate คำว่า evacuation แปลว่าอพยพนั่นเองนะคะ ซึ่งคำนี้เนี่ยโบอยากให้ทุกคนจำไว้ให้แม่นเลย เพราะว่าวันไหนถ้าเกิดเราไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วเขาตะโกนคำนี้ขึ้นมา evacuate evacuate นั่นแปลว่าภัยมาถึงตัวเราแล้วค่ะ ต้องรีบหนี อพยพเร็ว ซึ่งฮีโร่ของเหตุการณ์นี้ก็ต้องยกให้กับเจ้าหน้าที่ดับเพลิง หรือว่าพี่ๆนักดับเพลิงเลยนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่านักผจญเพลิง หรือว่านักดับเพลิงเนี่ยเขาเรียกว่า firefighter firefighter มันคือการเอาคำว่า fire ที่แปลว่าไฟ และ fighter ที่มาจากคำว่าเหมือน fighting หรือว่า fighter ก็คือสู้นั่นเองนะคะ นักสู้เพลิง มาใช้เอาสองคำนี้มารวมกันก็จะแปลว่า นักผจญเพลิง หรือว่านักดับเพลิงนั่นแหละค่ะ ยังไงโบก็ขอส่งกำลังใจไปให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิง รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคน และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ จนถึงตอนนี้เราได้เรียนรู้ภาษาข่าวไปถึง เจ็ด คำแล้วนะคะ คำแรกคือคำว่า explosion คำที่สอง blast สองคำนี้แปลว่าระเบิด คำที่สาม blazed คำนี้แปลว่าเพลิงไหม้หรือว่าเปลวไฟ คำที่สี่ chemical แปลว่าสารเคมี คำที่ห้า toxic fume toxic fume แปลว่าควันพิษ คำที่หก evacuation evacuation แปลว่าอพยพ ส่วนคำที่เจ็ดคำว่า firefighter firefighter แปลว่านักผจญเพลิงหรือว่านักดับเพลิงนั่นเองค่ะ และก่อนที่จะลากันไปโบอยากทิ้งท้ายด้วยภาษาข่าวอีกหนึ่งคำ คือคำว่า prevention prevention แปลว่าการป้องกันนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นอุทาหรณ์และบทเรียนให้กับเราได้เรียนรู้ถึงข้อผิดพลาด และไม่ทำให้มันเกิดซ้ำขึ้นอีกในอนาคตค่ะ เหมือนประโยคของแอนแฟรงค์ที่ครั้งหนึ่งเคยบอกไว้ว่า What is done cannot be undone, but one can prevent it happening again. แปลว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วเรากลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งได้ค่ะ